นักกีฬาที่เข้าแข่งขันมุมแดง พัชรพล อินทะจังหวัดลำปาง มุมน้ำเงิน ธมนันท์ โชติสกุล จังหวัดตาก
ผู้ชี้ขาดรักเกียรติอินทรักษ์ ผู้ตัดสินที่หนึ่งอนุพงศ์สิงห์ทองชัย ผู้ตัดสินที่สองทองนาคใจทิ ผู้ตัดสินที่สามสมนึกวาวสิบสาม ผู้ตัดสินที่สี่ธงชัยเบ้าทอง และผู้ตัดสินที่ห้าพัชระเนียมพา
มาถึงคู่รองสุดท้ายในวันนี้ครับ ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมชายครับ พัชรพลอินทะครับ นักชกจากจังหวัดลำปางครับ เจอกับ ธมนันท์ โชติสกุลครับ จากจังหวัดตากครับ
นักมวยที่ กำลังไล่รำแบบไหว้ครู กันอยู่ในขณะนี้ ทางฝ่ายมุมแดงก็เป็นพัชรพลอินทะจากจังหวัดลำปาง คำขวัญของพี่น้องชาวลำปาง ทางหนีลือชารถม้าลือลั่น เครื่องปั้นลือนาม งามพระธาตุลือไกล ถิ่นช้างท้ายลือโลก สำหรับมุมน้ำเงิน ธมนันท์โชติโชติสกุลจากจังหวัดตาก คำขวัญของจังหวัดตาก เมืองตากน่ายม ภูมิพลเขื่อนใหญ่ พระเจ้าตากดวงไกล เมืองไม้และป่ายาง คู่นี้ก็เป็นคู่รองคู่สุดท้าย ก็เป็นคู่สุดท้ายของรุ่นเฟเธอร์เวทน้ำหนักไม่เกินห้าสิบเจ็ดกิโลกรัม
เอาละครับ ติดตามกันครับคู่นี้ครับ คู่รองสุดท้ายในวันนี้แล้วครับ พัชระอินทะกับธมนันท์ โชติสกุลครับ ลำปางเจอกับตากครับ ส่วนคู่สุดท้าย หกสิบสามจุดห้า กิโลกรัมนี่ก็ พัฒทนใจกันทิยะครับจากเชียงรายเจอกับภูมินกล้าดีจากพิจิตรนะครับ เป็นคู่สุดท้ายในวันนี้นะครับ วันนี้ก็ เราถ่ายทอดสดกันมาเริ่มนี่กันแต่ เก้าโมงเช้าก็ตอนนี้ หกโมงสี่สิบแปด ครับ ล่อมา สิบ ชั่วโมงครับวันนี้ อยู่ด้วยกันยาวๆกับคุณผู้ชมเลยนะครับวันนี้ครับ ก็ขอบคุณผู้ชมครับที่ให้กำลังใจBEWZONEมาโดยตลอดนะครับ รวมถึง อ่ามีคุณผู้ชมที่ request กันมาเยอะแยะมากมายเลยครับ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ เอาละครับไปกันต่อครับ คู่นี้ครับยกแรกครับ แตกเจาะยาง ถีบเข้าไปครับ ต่อยหมัดครับต่อยหมัดเข้าไปครับไปต่อครับตีเข่าซ้ายไปทีเดิมครับโอ้ยไปอยู่นอกเชือกนะครับกรรมการแยกออกมาครับ ถีบเข้าไปครับเตะขาครับ ตีเข่าครับตีเข่าตีเข่าอีกทีหนึ่ง ไปต่อครับถีบซ้ายต่อยหมัดครับเตะขวาได้ครับ พัชรพลนะครับฝ่ายแดงครับ ธรรมนันท์ฝ่ายน้ำเงิน ตีเข่าครับอ้าวล้มลงไปครับ ไปต่อครับเตะเข้าไปครับ เตะคนละแข้งตีเอาเตะขวาครับเตะขวาต่อยขวาครับโอ้โหอ้าวแยกออกมาครับ เอาแล้วไปต่อครับเตะขวา ตีซ้ายครับ เอาละครับ ถือว่าคู่นี้สูสีเลยทีเดียว ไปต่อครับเตะซ้ายไปทีหนึ่งเตะขวาเข้าไปต่อยต่อยซ้ายครับโอ้โหเอาแล้วก็เอาเสียหลักล้มลงไปครับ ไปต่อครับเตะเข้าไป นี่ครับเตะเตะเข้าไปโอ้โหนี่ครับ แยกออกมาครับกรรมการ ไปต่อครับ เอา เตะเข้าไปครับธรรมนันท์ เตะขวาแลกคนละแข้ง เตะขวาเข้าไปครับพัชรพล หมดยกที่หนึ่ง
หมดยกที่หนึ่ง
กลับมาชมกันต่อครับในยกที่สองครับยกแรกคะแนนออกมานะครับเป็นทางด้านของ
อากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะครับอาจารย์แท่งครับ แม่ฮ่องสอนเย็นไหมครับ
ธรรมนันท์นะครับจากจังหวัดตากนำไปก่อนครับสิบต่อเก้านะครับ
อาจารย์แท่งก็ไปบรรจุอยู่ที่โรงเรียนราชประชา
ขอบคุณผู้สนับสนุนการถ่ายทอดสดของเราครับพรชัยพระเครื่องครับโดยคุณพรชัยวิภาสกุลเด่นครับ
ราชประชาที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนขอโทษแม่ฮ่องสอนนะครับ
รับเช่าพระเครื่องเครื่องรางเกจิคณาจารย์และของเก่าทุกชนิดครับอยู่ที่ถนนกาญ
อาจารย์แท่ง
ลุยต่อยกที่สอง
น้ำทองใกล้ร้านกล้วยทอดเป้าไลสเต้ติ๊กต่อคุณพรชัยเมืองแพร่ครับศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สอง สี่ สี่ เจ็ด แปดและศูนย์ แปด แปด สอง หก หก แปด สาม หนึ่ง ศูนย์ขอบคุณพี่ฝ้ายกัญญาพรวิภาสกุลเด่นด้วยนะครับไปกันต่อครับยกที่สองครับ ยังไงดีครับแลกเข่ากันครับตอนนี้ แจกออกมาครับกรรมการ ไปต่อครับเตะเข้าไป เอาละครับยังไงครับเตะต่อยหมัดต่อยหมัดโอ้โหธรรมนันต่อยหมัดครับหมัดเป็นชุดเลยตีเข่าครับตีเข่าขวา เอาใครหมดใครแผ่วครับใครหมดใครแผ่วมาดูกัน ไปต่อครับถีบซ้ายไปทีหนึ่ง เตะซ้ายไปครับเอายังไงครับจังหวะนี้อารมณ์ไปครับ ไปต่อครับ ต่อยหมัดครับต่อยหมัดครับเตะ ต่อยโอ้โหหน้าหงายหน้าหงายครับโอ้หน้าหงายครับเอาละครับลุยแหลกลุยแหลกกันแล้วครับตอนนี้ โอ้โห มันสดสดมันสดสดโอ้โห ต่อยครับต่อยหมัด ตีเข่าครับ แยกออกมาครับกรรมการ ถีบเข้าไปครับ อ้าวแยกมาอีกครั้งหนึ่ง ไปต่อครับต่อยหมัดครับ เตะเข้าไป เตะเข้าไปครับไปต่อครับเตะโอ้โห ออกอาวุธแต่ละทีนี่สนุกขนาดครับโอ้โหแต่ละทีนี่หนักดันเน้นๆครับ ไปต่อครับหมดยกที่สอง
หมดยกที่สอง
เอาละครับ
ที่ นะครับอนุเคราะห์นะครับแพทย์
ยกที่สองคะแนนออกมาเสมอกันแล้วครับ
มา
ยกที่สองเป็นฝ่ายแดงนะครับนั่นก็คือ
มาช่วยงานในวันนี้ และก็ขอบคุณนะครับท่านผู้อำนวยการทีมและการคุณนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนทีมภาควิทยา
พัชระอินทาได้ไปครับนั่นเท่ากับว่าจัสมินลาวครับชิงดำครับยกสุดท้ายครับ
นะครับที่อนุเคราะห์ให้ใช้สถานที่นะครับ สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับมวยก็จะชกเวลาเดิมนะครับ สิบสองนาฬิกา นะครับ
เอาละครับไปกันต่อครับ
มากันแต่เช้าๆนะครับ
ยกสุดท้าย
เรื่องออกยกที่สามยกสุดท้าย
เอาละครับยกสุดท้ายครับ ไปดูกันเลย ต่อยหมัดครับไปต่อแทงเข่าไปทีหนึ่ง เอาแล้วครับยังไงดีครับเตะเข้าไปครับแทงเข้าขวา ตีซ้ายตีขวา โอ้โห เอาแล้วครับคู่รองสุดท้ายในวันนี้ครับ คู่หน้าก็จะเป็นคู่สุดท้ายนะครับ หกสิบสามจุดห้า กิโลกรัมครับ เอาคนละแข้งครับ เอาละครับ ไปต่อครับ ต่อยหมัดขวา ก็แยกออกมาครับ ถีบซ้ายเตะขวา ต่อยขวาต่อยหมัดแลกแข้งกันแล้วครับ โอ้โห สนุกจริงๆครับคู่นี้ ไปต่อครับ เตะขวา แทงเข่าครับแยกออกมา เอาไปต่อครับทีไปทีหนึ่ง เตะเข้าไปครับ ต่อยเอาแล้วทั้งเตะทั้งต่อยแล้วครับตอนนี้ กองเชียร์ทั้งสองสองฝั่งก็เชียร์กันสนุกเลยครับ ถีบซ้ายไปทีหนึ่ง เตะขวาครับ เตะขวาต่อยขวาโอ้โห เอาแล้วครับแบบนี้อยู่ที่กรรมการแล้วครับว่า จะมองอย่างไรครับ เตะเข้าไปครับ เตะโอ้ต่อยครับเตะซ้ายไปโอ้โห หมดยกสุดท้าย
หมดยกที่สามยกสุดท้าย
เอาแล้วครับ อยู่สิว่ากลับมาดูกันครับว่าสุดท้ายแล้วใครจะคว้าชัยไปครับ ฝ่ายแดงครับนั่นก็คือพัชรพลอินทัศน์จากลำปางครับฝ่ายน้ำเงิน ธรรมนัสโชติสกุลจากจังหวัดตากครับเดี๋ยวมาลุ้นว่าใครจะเป็นผู้ชนะครับ
ผลการแข่งขันผู้ชนะน้ำเงิน
โอ้โห
ธรรมนันท์โชติสกุลจากจังหวัดตาก
เป็นมุมน้ำเงินครับธรรมนัสโชติสกุลจากจังหวัดตากครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไป ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบแปด ครับ